สวัสดีค่ะ วันนี้คุณพ่อก็จะพามาเที่ยว วัดจุฬาภรณ์วนารามกันค่ะ นี่ก็จะเป็นเช็คอินค่ะ อันนี้น้องสตางค์กับคุณแม่แล้วก็คุณพ่อนะคะ มาเที่ยวกันค่ะ อันนี้คุณพ่อกับคุณแม่แล้วก็น้องสตางค์นะคะ ก็เดินมาค่ะอู้ตรงนี้สวยมากๆเลยนะคะ นี่อันนี้ทางเข้าค่ะ นี่อันนี้ก็จะเป็นทางเข้านะคะ ตลาดซุ้มไผ่ค่ะอู้มีหมวกให้ถ่ายรูปด้วยค่ะ ตลาดซุ้มไผ่นะคะ มีแต่ของกินค่ะ อันนี้เราจะตังก็มาใส่นะคะ นี่อันนี้คุณแม่ก็จะลองใส่บ้างค่ะ นี่สวยกันทั้งคู่เลยเดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปดูในตลาดนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง อันนี้เราสตังก็เดินตามตูดคุณพ่อไปนะคะ นี่อันนี้ก็จะมีเป็นหลอดไฟค่ะ ประดับด้วยดอกไม้นะคะนี่คุณพ่อก็มาซื้อชุดค่ะ อยู่อำเภอบ้านนานะคะ จังหวัดนครนายกค่ะสำหรับใครบ้านอยู่ใกล้ๆนะคะ ก็แวะมาได้เลยค่ะ นี่คุณพ่อก็เดินไปเรื่อยๆเลยนะคะแล้วสตางค์มองไปตรงไหนก็มีแต่ของกิน นี่อันนี้สตางค์ก็มาเจอหมาค่ะ หมากำลังน่ารอหมูปิ้งนะคะ นี่อันนี้น้องสตางค์ก็ซื้อให้เลยค่ะสองไม้นะคะ นี่ได้สองไม้แล้วค่ะ อันนี้สตางค์บอกว่าน้องสตางค์กลัวหมากัดค่ะ คุณพ่อก็สาธิตได้ดูนะคะ นี่ต้องกินแบบนี้ค่ะ ลูดแล้วก็เอาไม้ลูดออกนะคะน้องสตางค์ก็ลองทำดูบ้างค่ะโอ้อันนี้ลูดออกไปทางไม้เลยค่ะ แล้วเราก็เดินต่อไปกันค่ะ นี่ใกล้จะถึงซุ้มไม้ไผ่กันแล้วนะคะ นี่ในที่สุดก็ถึงแล้วค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ต้นไผ่เลี้ยงนะคะ อันนี้พอเวลาเติบโตขึ้น เขาก็จะโก่งเข้าหากันค่ะ เขาก็จะโค้งเข้าหากันนะคะ สามารถมานั่งเล่น มาไหว้พระ มานั่งกินข้าวก็ได้ค่ะ นี่เป็นบรรยากาศแบบนี้เลยนะคะสำหรับใครที่แวะมาทางนี้ก็มาได้เลยค่ะ นี่อันนี้สตางค์ก็เดินไปเรื่อยๆเลยนะคะ นี่อันนี้ความยาวของต้นค่ะ ยาวมากๆเลยนะคะพอเวลายาวขึ้นนะคะ เขาก็จะโก่งเข้าหากันค่ะ นี่อันนี้คุณพ่อกับคุณแม่ก็มาถ่ายรูปคู่กันนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นบ้านแมวค่ะ นี่ไงมีแมวเยอะเลย แต่นี้น้องสตังเข้าไปหาไม่ได้นะคะ นี่นี่น้องสตังก็ดูอยู่ข้างนอกค่ะ โอ้มีแต่แมวน่ารักทั้งนั้นเลยน้องสตังมาถ่ายรูปค่ะ นี่มีแต่แมวตัวน่ารักทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ก็จะเป็นบ้านแมวค่ะ บรรยากาศก็ดีมากๆเลยนะคะสำหรับใครแวะมาทางนี้ นี่อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ดีดี สำหรับใครแวะมาทางนี้นะคะ ต้องได้รูปภาพสวยๆไปแน่นอน อันนี้น้องสตังก็เดินมานะคะ นี่ก็จะเป็นที่ไหว้พระค่ะ นี่ก็จะเป็นที่ตีระฆังนะคะสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวที่นี่นะคะ ก็มาได้เลยค่ะ